ในช่วงต้นเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพอากาศไทยจัดงานแสดงอากาศยานเนื่องในโอกาสครบรอบ แปดสิบแปด ปีที่กองบิน หก ดอนเมืองกรุงเทพมหานครโดยมีเครื่องบินหลากประเภทเข้าร่วม ทั้งฝูงบิน F สิบหก ของไทยเองรวมถึงเครื่องบินแสดงผาดโผนจากนานาชาติ และเครื่องบินสาธิตล้นหลามในงานแสดงนิทรรศการนิ่ง Static Display ที่น่าตื่นตาตื่นใจงานจัดขึ้น สอง วันระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด มีนาคมเริ่มเวลา สิบนาฬิกา ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยได้รับเกียรติจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีเสด็จพระราชดำเนินทรงร่วมชมการแสดงบนท้องฟ้าซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดของกองทัพอากาศในการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนักบินโดยจัดขึ้นอย่างสมพระเกียรติยิ่ง ไฮไลท์สำคัญในงานคือการแสดงผาดโผนทางอากาศจากทีมต่างชาติได้แก่ทีมออกัสหนึ่งสโตนจากจีนที่ใช้เครื่อง เจ สิบ พร้อมปล่อยหมอกควันสีแดงน้ำเงินและขาวเป็นสัญลักษณ์ธงชาติไทยและสีเหลืองเทิดพระเกียรติทีม Surya Kiran จากอินเดียที่บินด้วยฮอก เอ็ม เค ศูนย์จุดหนึ่งสามสอง และ ซี หนึ่งสามศูนย์ เจ จัดการบินแน่นและงดงามจนผู้ชมตรึงใจส่วนจากสหรัฐอเมริกามีทีม F สามสิบห้า Demo Team ที่นำ F สามสิบห้า เอ Lightning ไอ ไอ มาโฉบไล่ระดับความเร็วสูงดิ่งแบบหลอกเรดาร์และหมุนเป็นวงสูงตระการตา ฝั่งของไทยเองนอกเหนือจากทีม F สิบหก ที่จัดแสดงประสิทธิภาพการบินแล้ว ยังมีการสาธิตจากกริปเป็นที่สร้างความภาคภูมิใจโดยเป็นการบ่งบอกถึงทิศทางการพัฒนาขีดความสามารถของกองทัพอากาศไทย นอกจากนั้นยังมีการสาธิต Hot Scramble และวงดนตรี Military Band ของ RTAF ที่สร้างบรรยากาศคึกคักภายในงาน ไม่เพียงแค่การแสดงเท่านั้นในส่วนของนิทรรศการนิ่งมีรูปแบบหลากหลาย ครอบคลุมถึงอากาศยานจีนอินเดียสหรัฐอเมริการวมถึงกริปเป็นของไทยและมีการสาธิตจำลองการปฏิบัติทางวิชาการ เช่นการฝึกทางยุทธวิธีอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและเทคโนโลยีอากาศอวกาศเพื่อเสริมวิสัยทัศน์การเป็นศูนย์กลางด้านการบินของภูมิภาค หลังจากนั้นในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาได้บานปลายเข้าสู่ขั้นใช้กำลังจริง เมื่อกองทัพอากาศไทยสั่งชุด F สิบหก จำนวน หก เครื่องออกปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายทางทหารของกัมพูชาในเขตที่มีข้อพิพาทรายงานว่าสามารถทำลายเป้าหมายดังกล่าวได้ตามแผนที่กำหนด อย่างไรก็ตามฝ่ายกัมพูชาระบุว่ามีการลงระเบิดบนถนนใกล้ปราสาทตาเมือนธม และประณามว่าเป็นการรุกรานอย่างรุนแรงภายหลังมีรายงานจากกัมพูชาว่าเครื่องบินไทยถูกยิงตก แต่กองทัพอากาศไทยปฏิเสธทันทียืนยันว่าเครื่องบินทุกลำบินกลับฐานอย่างปลอดภัย ในแง่ของยุทธศาสตร์ระยะยาวกองทัพอากาศไทยได้เลือก เจ เอ เอส สามสิบเก้า Gripen E F จากบริษัทซาบประเทศสวีเดนมาแทนที่ F-16 เริ่มด้วยการจัดหาเบื้องต้น สี่ ลำและอาจเพิ่มเป็น สิบสองถึงสิบสี่ ลำในช่วงปี สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบเก้า และดำเนินการต่อเนื่องไปจนถึงปี สองพันสามสิบสี่ การตัดสินใจนี้สะท้อนถึงความล้ำยุคและความพยายามในการปรับปรุงกำลังทางอากาศของไทยอย่างจริงจัง นอกจากประเด็นทางการปฏิบัติจริงและยุทธศาสตร์การจัดหาอากาศยานแล้ว RTAF ยังวางแผนลงทุนด้านระบบสนับสนุนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Sentinel และ ซี สอง ระบบเครือข่ายยุคใหม่ระบบไซเบอร์และอวกาศภายในกรอบแผนพัฒนา สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันสามสิบสี่ โดยคำนึงถึงองค์ประกอบ แปด ด้านได้แก่ Shooter Sensor ซี สอง Network Human and Behavior Support and Service Cyber และ Space ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของค์การเคลื่อนไหวล่าสุดของกองทัพอากาศไทย ผ่านการแสดงในงานครบรอบ แปดสิบแปด ปีการเผชิญความตึงเครียดตามแนวชายแดน การวางยุทธศาสตร์ทดแทนเครื่องบินรบเก่า และการเสริมสร้างขีดความสามารถในอนาคต เพื่อให้กองทัพอากาศไทยมีความเข้มแข็งและเป็นที่ยอมรับในเวทีภูมิภาคมากขึ้นครับ